วันนี้จะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเตือนภัยอย่างหนึ่งนะคะ พอดีไปอ่านเจอในเว็บพันทิปแล้วสงสาร เจ้าของกระทู้มาก ก็คือเนื้อเรื่องเขาก็บอกว่าโดนหลอกให้โอนเงินอยากได้เงินคืนค่ะช่วยด้วย สวัสดีค่ะ พอไปเป็นนักเรียนที่ต้องการหารายได้เสริมไปเจองานหนึ่ง ในกลุ่มไลน์คือช่วยแพ็คสบู่ ทีนี้เราโอนเงินค่าประกันสบู่ตามที่เขาบอก 400 บาท และยังต้องโอนเงินค่าทำบัตรสมาชิก 900 บาท แต่เราไม่มีเลยบอกเขาว่ารอพร้อมก่อน ตอนนี้ยังไม่พร้อมและขอเงินคืน 400 บาทที่โอนไป ให้เลขบัญชีแล้วเรียบร้อย เขาบอกหายไปเลย ก็คือบล็อกไลน์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ชิ่ง น้องคนนี้ก็เลยบอกว่ารู้สึกโง่มาก ทำไมไม่ดูแต่แรกอยากได้เงินคืนจริงๆค่ะ เงิน 400 ทั้งหมดในอาทิตย์นี้ของเรา ตอนนี้เงินในบัญชีเหลือแค่100กว่าบาทจะร้องไห้แล้วค่ะ ถ้าใครเคยมีชีวิตเป็นนักเรียนนักศึกษาก็คงจะรู้ว่า เงิน 400 ก็เยอะนะคะ ถ้าโดนโกงไปก็น่าเสียดาย ส่วนสมาชิกพันทิปเขาก็บอกว่าแพ็คสบู่นี่โกงกันมานานแล้ว ยังมีคนหลงกลได้อีก ดังนั้นก็เลยจะมาบอกมาเล่าให้ฟังว่าไองานที่เกี่ยวกับการชวนให้แพ็คสบู่ แล้วก็บอกว่าได้ค่าจ้างแพ็คชิ้นละ8บาทนะคะ สบู่จะส่งมาให้ที่บ้าน แล้วก็แพ็คชิ้นละ8บาท แล้วก็จะเหมือนกับว่ามีรายได้จากการแพ็คสบู่เนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจังหวัดใด หน้าร้านมีจริงหรือไม่มีจริง อย่างเช่นในนี้ก็มีคนมาถามว่างานแพ็คสบู่มีจริงไหม รู้สึกสนใจเลยลองสมัครดู แต่ก็กลัวโดนหลอก คือไม่ว่ามันจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านจะออนไลน์หรือออฟไลน์อะไรก็สิ้นนะคะคือหลอกทั้งหมดนะคะ ไม่มีใครมาจ้างคนแพ็คสบู่ในราคาดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ถึงแม้จะมีการแพ็คสบู่จริงทุกวันนี้เขาใช้เครื่องนะคะ ในการแพ็คสบู่กัน นะคะ ไม่มีการใช้คนแพ็คสบู่ตามบ้านนะคะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร ที่จะต้องไปอุตส่าห์ขนสบู่มาจากจังหวัดสระแก้วเพื่อมาส่งให้คนแพ็คที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้แพ็คให้ชิ้นละ8บาท เพราะว่างานพวกนี้เขาจะเก็บตังค่ามัดจำก่อนนะคะ 400 600 900 แล้วแต่ พอถึงเวลาก็ ชิ่งนะคะ หรือส่งสบู่กากๆมาให้ แล้วก็ให้เรางงๆว่าเราแพ็คแล้วเราจะส่งกลับไปให้ใครนะคะ ค่าจ้างเราก็จะไม่ได้ อันนี้คือภัยสังคมที่ต้องระวังนะคะ ไม่มีนะคะ งานแพ็คสบู่แล้วได้ตังค์ไม่มี ขอยืนยันค่ะ